โอ้โห เข้ากลางตัวนะครับ จังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย คีบลอย คีบลอย ขาคีบแข็งแรงนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้แบบลอยมาทั้งตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากลองคีบตามในตู้นี้นะครับ ก็ลองมาคีบตามกันได้นะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับ เราอยู่กันในหน้าของ Google นะครับ ล้อเล่นนะ ซึ่งในวันนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะมาคีบตุ๊กตาแล้วก็แจกท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับกิจกรรมครั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะประกาศตอนท้ายคลิปนะ ว่าใครเป็นผู้โชคดีนะครับ แต่ในตอนนี้เรามาเข้าเพื่อคีบตุ๊กตากันต่อดีกว่านะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ U F O K A T C H E R ซึ่งในวันนี้นะครับ ออกจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าผมมาเล่นในตัวของคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ของทาง ufo katcher นะครับ ก็เล่นได้ทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต รวมถึงคอมพิวเตอร์เลยนะครับผม โอเคครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาคีบตุ๊กตาแล้วก็แจกท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนนะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ มีตุ๊กตาโนดันดักนะครับ มีเอเลี่ยน มีบับเบิ้ล มีบัตไลเยีย เซตฮีโร่ต่างๆนะครับ เซตโดเรมอน โอเคครับผมก็มีตุ๊กตาเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ มีม้ายูนิคอร์นแล้วก็มีมิกกี้เมาส์เบบี้ มีโดโมะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตุ๊กตาแรด เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าตู้ไหนง่ายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคีบกันนะ จากที่ผมสำรวจนะครับ ตู้ที่ดูง่ายๆนะครับ ก็จะมีตู้ของตุ๊กตาเอเลี่ยนนะ จาก Toy Story นะครับ ที่เราทำคลิปแล้วก็แจกท่านผู้ชมไปแบบเยอะแยะเลยนะสำหรับตุ๊กตานี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคีบอีกนะสำหรับตัวเอเลี่ยนตัวนี้นะครับ ตู้ต่อไปที่ผมคิดว่าง่ายนะ จะมีตู้ของโดเรมอนนะครับ แล้วก็เป็นตัวแบทแมนตัวแบทแมนนี่ผมเห็นเหมือนมันใกล้จะตกแล้วอะเดี๋ยวเราน่าจะมาลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาตู้ที่แบบรู้สึกว่าง่ายจริงๆนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยเอเลี่ยนจาก Toy Story นะครับ ผมคีบได้ตัวนี้ผมแจกท่านผู้ชมเลยนะ คือแบบคีบได้เยอะมากนะครับสำหรับตัวตุ๊กตาตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเวลาที่ผมใช้เล่นเป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ คือเล่นได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ โอ้โห โดนตัวไปอีกนิดนึงนะ สำหรับตัวของตุ๊กตาเอเลี่ยนนะครับ ผมว่าผมจะแค่จึ๊กเดียวนะครับ แล้วก็มากดตรงกลางๆตัวหน่อย ให้มีแรงนะครับ เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกว่าแขนมันเหนียวแน่น ตานี้นะฮะ ยังไงก็ น่าจะได้แล้วแหละ เราพยายามมา เพื่อท่านผู้ชมนะครับ ได้แล้วครับผม สำหรับตุ๊กตาเอเลี่ยนนะครับ ก็ตามสัญญาเลยนะ ตัวนี้แจกนะครับ สำหรับกติกาการร่วมสนุกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมกระต่ายขึ้นแล้วตอนนี้นะครับ ตุ๊กตาก็อยู่ใน ตัวของตะกร้าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจับเอเลี่ยนไปได้แล้วสองตัว <laughs> บอกแล้วนะครับว่าเอเลี่ยนจับง่ายนะครับผม โอเคครับผมไปดูที่ตู้ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เอเลี่ยนจับง่าย ผมเหมือนตอนนั้นผมดูตัวของแบทแมนก็ง่ายมั้ง ง่ายหรือเปล่าเอ่ย หรือว่ามันหนักหัว เดี๋ยวผมขอลองสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันมีโอกาสได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางครั้งเราต้องดูตู้ที่แบบ เราได้แน่นอนอะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะ อุ้ย ก็มีการขยับ โอ้ นี่คือตกหรือยังเอ่ย ตกหรือว่ามันติดหัว อันนี้คืออะไรอ่ะ คือติดหัวใช่ไหม นี่นะครับ ยังติดหัวอยู่ อ๋อ เดี๋ยวผมลองเล่นอีกครั้งหนึ่งก็พอเนาะ อยากรู้ อยากรู้นะครับว่า แบทแมนจะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่ ไม่มีการขยับก็ รอดีกว่านะครับ เพราะว่า อยู่ในทรงนี้แล้วมันค่อนข้างยากนะครับ สำหรับแบทแมน ตอนแรกเห็นเหมือนง่ายนะ สำหรับตู้ที่ผมคิดว่าดูง่ายๆแล้วก็ได้แน่นอนนะ จะมีตัวของโดเรมอนชุดหนูนะครับ เนี่ยตู้เนี้ย คือถ้าเกิดเราล็อกขอบไปเรื่อยๆ มีโอกาสได้เยอะมากเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นนะครับ อ่ะ ลองเล่นสักหน่อยแล้วกันนะ ประมาณนี้นะฮะ กดเข้าไป โอ้โห กลาง จิ้มเข้าไปตรงกลาง ไม่นะ <laughs> ไม่ขยับเลย จัดไปต่อนะครับ ตู้นี้ผมว่าเล่นได้ยาวๆ ผมต้องการให้ตัวโดเรมอนขยับมา สักนิดนึงก่อนนะ เพื่อเป็นการเลาะขอบนะครับ ประมาณนี้พอ ผมว่าติดพุงโดเรมอนอีกแน่เลย อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ จิ้มอีกแล้วนะ อู้อู้อู้ ฟุกมากเลยนะครับ เมื่อกี้ ผมมีกำลังใจแบบเต็มที่เลย เมื่อกี้แบบเด้งมาแหละ ตัวโดเรมอนเด้งเข้ามาหาเราเลย จิ้มเข้าไปนะฮะ จังหวะนี้ ยกรอยมานิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมจะต้อง อ่า ใช้แบบความคิดเล็กน้อยนะครับ เกือบละ ผมว่าถ้าเกิดเราทำให้โดเรมอนปัดมาเพิ่ม ไม่ต้องเยอะมาก ได้หรือเปล่าเอ่ย เอาแล้วครับ งานหยาบแล้ว อันนี้ไม่ได้เป็นตามที่คิดนะ ตามที่คิดเราต้องแบบเฉียงเฉียงมาเรื่อยๆ ลองดูนะครับ แต่มันอยู่ในมุมที่แบบค่อนข้างแบบก็โอเคอยู่นะ เนี่ยครับ ก็ไม่ได้แย่อะไร เราสามารถอ่า เขี่ยมาได้ ใช่ ดูจากมุมแล้วก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน โอ้โห เข้ากลางตัวนะครับ จังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย คีบลอย คีบลอย ขาคีบแข็งแรงนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้แบบคีบแบบ ลอยมาทั้งตัวเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวโดเรมอนชุดหนูนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คีบได้แน่นอนนะ ถ้าเกิดใครอยากลองคีบตามในตู้นี้นะครับ ก็ลองมาคีบตามกันได้นะ เหมือนเดิมครับผม ตัวนี้ก็แจกเช่นกันนะ ไหนๆคลิปนี้นะครับ เราก็แจกอยู่แล้วนะ ก็ใจดีเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมแจกตัวนี้อีกตัวหนึ่ง สองตัวแล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มีกระต่ายขึ้นมาแสดงความยินดีกับเรานะครับ แจกวูดดี้ดีไหมครับ มาลองดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดผมได้ภายในสัก สามสี่ ครั้งก็ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าวูดดี้น่าจะง่ายอะ สเต็ปเดียวคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะครับ ที่เราคีบไปนั่นก็คือตัวโดเรมอนนั่นเองนะครับ ผมจะใช้สูตรให้ค่อยๆปัดไปนะ ในมุมที่มันเหมือนมันจะไม่โดน แต่มันอาจจะโดนแบบเฉียดๆที่กลางตัว <laughs> อันนี้แบบนิ่งเลย ผมหวังว่าคงจะไม่นิ่งแบบครั้งที่แล้วนะ ได้ครับ ตรงนี้ คีบแบบโดนตัว และยกขึ้น นี่ครับ อันนี้สวย เฮือ ไม่โดนเลยเลย ว่าโดนนะ เกี่ยวขามานิดนึงนะครับ โอเค ปฏิบัติการสำเร็จ ประมาณนี้นะครับ เราลองคีบตรงส่วนหัวกันบ้าง ส่วนหัวส่วนตัวนะครับ มา อุ้ยอุ้ยลอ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 ย ได้แล้วนะครับ ตู้วูดดี้นี่ ไม่ต้องล็อกขอบก็ได้นะ คีบกลางตัวไปเลยก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้ก็ แจกท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ เยี่ยมนะครับ วันนี้แบบคีบได้รัวๆเลย วันนี้เราได้สี่ตัวแล้วนะครับ คือแบบคีบแป๊บๆได้เลยนะ เอาเป็นว่าผมว่าผมพอก่อนดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะเหลือแต้มไว้เล่นครั้งหน้าบ้างแล้วกันนะครับ คือวันนี้ผมได้ไปทั้งหมดสี่ตัวแล้ว คือแจกท่านผู้ชมไปทั้งหมดสามตัวนะครับ มีโดเรมอน มีวูดดี้ และก็เอเลี่ยนนะครับ สำหรับกติการ่วมสนุกก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่ คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ แล้วก็แฮชแท็กร่วมกิจกรรมนะครับ แค่นั้นเองนะ ก็ถ้าเกิดใครนะครับที่ทำตามกติกานะครับ ผมก็จะทำการสุ่มคอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิดใครที่ได้รับการสุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไป แล้วผมก็จะส่งตุ๊กตาให้ท่านผู้ชมถึงที่บ้านเลยนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นตุ๊กตาที่เราคีบได้จากคลิปที่แล้วนะ นี่นะครับก็จะมีตัวของซูเปอร์แมนนะครับที่ผมบอกว่าจะแจกนะสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตุ๊กตาวูดดี้นะครับ ที่เราได้จากคลิปที่แล้ว และตัวสุดท้ายก็จะเป็นตุ๊กตา <laughs> เอเลี่ยนอีกแล้วบอกแล้วนะครับว่าผมได้เอเลี่ยนเต็มไปหมดอ่ะ คลิปนี้ก็ได้เอเลี่ยนคลิปที่แล้วก็ได้เอเลี่ยนนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะทำการสุ่มแจกตัวของซูเปอร์แมนหนึ่งรางวัลนะสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมว่าเราไปสุ่มคอมเมนต์กันเลยดีกว่านะครับมาประกาศผลกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่แล้วนะครับที่เรา ได้ลงไปนะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ร่วมสนุกถึง สิบสี่ คอมเมนต์เลยนะในวันนี้นะครับถือว่าเยอะขึ้นจาก ครั้งก่อนมากเลยนะครับผมมา วันนี้เราก็จะมาสุ่มนะครับหาผู้โชคดี หนึ่งคนนะครับที่จะได้รับตัวตุ๊กตาของ ซูเปอร์แมนไปนะวางลิงก์ไปนะครับ ลิงก์ YouTube ของเรานะ กดเข้าไปนะครับ กำลังโหลดคอมเมนต์นะครับ โอเคมีทั้งหมด สิบสี่ คอมเมนต์นะครับก็ตรงตามกับที่เราเห็นในคลิปเลยนะครับมาดูกันว่าใครจะได้รับตัวนี้ไปนะ กดไปนะครับ น่ารักใช้ได้ค่ะ แฮชแท็กร่วมกิจกรรม แล้วก็ตามด้วยน่าจะเป็นชื่อ Facebook นะครับชื่อว่า นิ่มสุชามาหรือเปล่านะครับเห็นตอนนั้นน้องเคยคอมเมนต์ในคลิปเก่าๆของเรานะครับเหมือนผมเคยอ่านชื่อเขาผิดอะ เอาเป็นว่านะครับผมขอแสดงความยินดีกับน้องอ่าสุชามาด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะโดยที่ผู้โชคดีไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายใดๆนะเดี๋ยวผมจะออกให้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็รอรับได้เลยนะก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับโอเคผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันนะครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายบายจ้า